ครับก็เนี่ยพื้นดิน นี่ครับ มันมาครับ ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ ตัวที่สวยอีกแล้วครับ ปิดครับกรงปิด นี่ครับ กรงปิดครับนี่ ตัวที่สวย นี่ครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับเพิ่มเรื่อยๆครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ๆนานาและผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมา ดักหนูอีกครับ หมาย อันนี้ยังไม่เคยมาดักนะครับ เป็นหมายใหม่ ผมก็ยังไม่เคยมาดัก หมายอยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นป่ารกๆนะครับ มันจะยาวยาวตามตะวันนะครับ ซ้ายขวายาวเลยครับข้างหลังนู้นก็จะ นู่นเลยครับเลยต้นไม้อีกหน่อยเป็นทิวต้นไม้นะครับ ก็จะลองไปดักดูเลย เพราะผมเข้าเข้ามาดักครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่า เป็นยังไงหนูจะมีตัวไหมเนี่ย เพราะว่ามันก็เป็นป่ารกๆลางๆอยู่นะ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาครับ ก็คงจะเหมือนเดิมครับ กรงครับ กรงดักหนูครับ รุ่นนี้เป็นคานเหยียบนะครับ นี่ครับ ดักง่ายครับนี่ รุ่นนี้เป็นคานเหยียบครับ คานอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับคาน เลยเนาะ ครับ นี่ครับ เหยื่อก้อนนี้ก็จะเป็นอิสระนะ เป็นอิสระ เหยื่อล่อจะเป็นอิสระครับ นี่ครับจะเป็นคานเหยียบถ้าหนูเข้ามาปุ๊บ จะมาเหยียบคานตัวนี้นะ ก็ ครับ ผมก็จะใช้กรงนี่แหละครับเป็นอุปกรณ์การดักวันนี้ ส่วนหัวเชื้อก็เหมือนเดิม นี่ครับ หัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งครับ ใช้ดี มีตัวเป็นโดนครับ หัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งที่ผมจะใช้วันนี้กับกรงดักหนู เดี๋ยวเราก็จะไปดักกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าป่ารกๆต้องเดินช้าหน่อย มันรกมากแล้วอากาศยังร้อนๆอยู่ค่อยๆไปดักด้วยกันครับ ไปเราไปดักด้วยกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะดักตรงนี้หลังหนึ่งครับ ครับ นี่ครับ ผมฉีดหัวเชื้อก่อนนะครับ สามทีครับ ครับ กระเดื่องก็ไม่ต้องให้หนามากครับ กลางๆครับ ครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเรียกตรงนี้ครับ ครับตรงนี้หลังนึงครับ นี่ครับผมก็จะวางไว้ลักษณะนี้นะ มันนอน นี่ครับ จะหันปากกรงออกข้างนอกเอาท้ายกรงตูดกรงเข้าไปอยู่ข้างในนะครับจะไปดักต่ออีกสักหลังสองหลังครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะดักตรงนี้หลังนึงครับป่า เป็นกอหญ้าอยู่ นะครับ ก็เป็นป่าแห้วนะ รกๆแต่เดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้ครับ หลังนี้ ครับ ฉีดด้วยหัวเชื้อครับ หัวเชื้อบ้านทุ่งครับ ครับ ครับกระเดื่องก็เอาไม่หนาครับบางๆ โอเคครับ นี่ครับ ผมก็จะวางลักษณะนี้นะ ข้างหน้าเป็นเตี้ยนหน่อยครับเผื่อกรงลั่นแล้วมันจะไม่มีหญ้ามาปิดหน้ากรงครับ ครับ วางลักษณะนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดักต่อนะครับแต่ผมก็จะไม่ได้ทำคลิปแล้วไปไปดักต่อนะครับ แล้วไว้ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ ว่าจะหมานไม่หมานครับ โอเค พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่พี่นานา ผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านครับ ครับอยู่กับผมอีกครับช่องสมบัติ คำเดช channel ครับ ครับวันนี้ผมก็จะมา เก็บกรงดักหนูที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ที่ผมทำคลิปตอนดักไว้ นะครับ ที่ผมดักไว้ในป่ารกๆนี่เลยครับ ป่า หญ้าแห้วด้วย ธูปฤาษีบ้างแล้วก็หญ้าขนบ้างปนกันไปครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ จะมีตัวหรือเปล่าหมายนี้หมายแรกครับยังไม่เคยมาดักเพิ่งมาดักครับ ดักไว้ตรงนี้เลยก่อนหลังแรก จะเป็นยังไงไม่รู้ มีตัวหรือเปล่า นี่ครับผมดักไว้นี่ หลังแรกไม่ลั่นครับ นี่ครับหลังแรก หลังแรกไม่ลั่น ไปลุ้นหลังถัดไปครับ เราหลงที่มั้ง นี่ครับ ลั่นนะครับ นี่ครับลั่น แต่ไม่มีตัวครับ เป็นหนูเล็ก รอดออกไปแล้ว หลังที่สองลั่นแต่ไม่มีตัวเป็นหนูเล็กเข้าครับออกไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้น ถัดไป นู่นครับ หลังที่สองเราลั่นแล้ว นี่ มีตัวครับ นี่นี่ครับ ใช้สวยๆ โอเคเลยครับนี่ ใช้สวยๆ มันมาแล้วครับ ขวัญไว้ขวัญมา ไปเราไปต่อ ครับ เก็บมาสามหลังครับลั่นสองได้หนึ่งครับ ไม่ลั่นหลังหนึ่ง หลังที่สองลั่นแต่ไม่มีตัว ไปไปลุ้นต่อครับ ลั่นครับ นี่ครับ ลั่นครับลั่นลั่น นี่ โอ้เต็มกรงเลยครับตรงนี้ ครับ ตัวใหญ่มากเลย กลับตัวแทบไม่ได้ ใหญ่ๆครับตัวนี้ใหญ่อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ มันหมาแล้วครับเรามันหมาแล้ว โอเคไปลุ้นต่อว่าหลังถัดไปจะมีตัวไหม หลังนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ ลั่นเหมือนกันครับหลังนี้ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่นี่ นี่ครับ ตัวที่สวยอีกแล้วครับ ครับ สวยๆมาอีกหนึ่งแต้ม ไป ถือว่าเราโชคดีครับวันนี้ ลั่นกับทุกหลังครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ หลังนี้ไม่ลั่นครับ ไม่มีหนูผ่านมา ไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ก็ลั่นครับ ตัวที่สวยขึ้นมาอีกครับ นี่ครับตัวที่สวย หมาอีกแล้วครับ ไป มันหมาอย่างนี้ไปลุ้นกันต่อครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไง ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเดินกลับมาทางเดิม ไป ลุ้นต่อครับ หลังนี้ไม่ลั่นครับ หลังนี้ไม่มีตัว ไปลุ้นต่อครับ หลังนี้ก็ไม่มีตัวครับ แห้วครับ พลาดไป หนูไม่ผ่านมาทางนี้ครับ โอเคไปลุ้นต่อ หลังนี้มีตัวครับ นี่ ตัวสวยๆ โอเคครับ มันหมานครับ ไปลุ้นต่อครับ ตรงไหนเอ่ยโอ้นี่ ลั่นครับ แต่หนูไม่มีตัว ครับ หลังนี้ไม่ลั่นลั่นแต่ไม่มีตัวครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกที่ครับไปอีกจุดหนึ่ง ไป หลังนี้ ลั่นไม่เอ่ย หลังนี้ลั่นครับ เรียบร้อย โอ้โหดูครับ น่าจะเป็นหนูเล็กเนี่ยนะ กัดหญ้าลงไปซะ โอ้ย แหม มีหนูนะครับเนี่ยมองไม่เห็นเลยเห็นแต่หางครับ หางนิดเดียว หนูเล็กครับ จะกัดหญ้าเอาไปทำรัง เต็มเลย นี่ครับ มีตัวครับ แฮ่ เอาจริงๆผางตัวได้ดีมาก ไปลุ้นต่อครับ นู่นครับ ป่ายาคาเป็นทิวๆนู่น ส่วนโซนนี้เขาเผาไปแล้วครับ ไหม้หมดละ ก็ยังเหลือตรงนี้ที่ยังไม่เผาครับ เป็นหย่อมเนี่ย หลังนี้เป็นไงป่ายาคา ปิดครับกรงปิด นี่ครับ กรงปิดครับนี่ อันนี้ผมใช้ โฟมครับ ทำเป็นเหยื่อ ครับกัดแหลกหมดเลย ครับ สองหลังสองตัว ไปวางไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนู้นอีกหลังนึงครับ ตรงนี้มีตัวครับนี่ครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ ครับดักไว้ตรงนี้ ดูดูดู นี่ สวยๆครับ มันหมานมันหมาน ไปสวย ไปลุ้นต่อลุ้นต่อ ลั่นครับ นี่ครับหนูเล็กอีกแล้ว แต่ก็ไม่เล็กมากครับไม่ขี้เหร่ครับ มันมาเลยครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ แล้วก็หมอตกคักครับนี่ ผมก็หมอตกคัก ครับ ลงไหวกันปั๊บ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  เยอะมากเลยครับเนี่ย อาจจะเป็นพวกปลาหมอตัวเล็กๆครับ ฝั่งนี้ก็ลั่นครับ เรียบร้อยครับ หนูรุ่นๆครับนี่ ตัวไม่ใหญ่ ไซส์หนูท้องขาวนะครับเนี่ย หนูพุกตัวเล็กก็เท่ากับหนูท้องขาวนะครับเนี่ย ไปต่อ หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้ลั่นอีกครับ หลังนี้ลั่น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  นี่ครับ มีตัวครับ ต่อครับนู่นนะ ป่ายาวๆไปนู่นเลย ไป อันนี้มีตัวครับ ตัวไม่ใหญ่ โอ้โอเคอยู่ครับไซส์ ได้ครับได้ครับ มันหมาน อันนี้ไม่มีครับ ไม่ลั่นด้วย อันนี้ต่อครับ กี่ตัวครับ ไปที่สวย นี่ครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับเพิ่มเรื่อยๆครับแต้ม สวยๆครับ ไปต่อครับ ได้แต้มครับ แต้มที่สวยครับ อีกหนึ่งแต้ม ครับ เอ๊มันหวานเอาไปลุ้นต่อครับ ครับไปลุ้นกันต่อ ครับ ฝั่งนี้จะเป็นยังไงเอ่ย ลั่นครับ โน่นครับ เห็นตัวแล้ว นี่ หนูเล็กครับ ตัวเล็กมากเลยครับตัวเล็กๆ ไปลุ้นต่อครับ หนูใหญ่ไปไหนหมดน้อ มีแต่หนูเล็ก ลั่นอีกแล้ว นะครับ หนูเล็กครับออกอีกแล้ว รอดกงไปได้ ครับหลังนี้ลั่นครับ ก็จะเป็นหนูเล็กอีกแล้วครับ ดูดิครับ เนี่ย กัดหญ้าเข้าไปเต็มเลย โอเค หลังนี้มีตัวกันนะครับ ไม่ลั่นฟาวแล้ว เราเป็นหลังสุดท้ายด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราไปสรุป รวมกันเลยครับว่าได้กี่ตัวครับ อันนี้หลังสุดท้ายมีตัวครับไม่แฮวนะหลังสุดท้ายมันหมาน ไปเดี๋ยวไปรวมกันที่รถครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว ครับ ตอนนี้ก็มารวมยอดกันเลยครับว่าได้กี่ตัว ครับมีตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับ รวมๆกันไปครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ครับ มารวมมานะครับ นับกันเลยครับว่ากี่แต้มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวครับ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์เล็กๆ ก็มีเล็กมีใหญ่ปนกันครับ ก็ถือว่ามันหมานครับ เที่ยวนี้ โอเคนะครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ กรงดักหนูกับหัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งนะครับ มีผลงานดีครับ เล็กตัวใหญ่รวมกันไป ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไปแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้จะลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ